เด็กหญิงเสือน้อยมารายงานตัวค่ะ อันนั้นพี่ส้มแป้น ส้มแป้นก็ดีขึ้นพอสมควรนะคะ ฉีดยาทุกวันจะครบอาทิตย์แล้ว แล้วก็คงจะหายเป็นปกติ อันนั้นน้องเหมียวเด็กวัด แม่ก็จะมาเล่าเรื่องนางแดงหมามะเร็งนะคะ <coughs> แม่ก็ไม่สบายก็ยังไม่หายดี <coughs> วันก่อนนั้นแม่พานางแดงไปหาหมอเนาะที่คลินิกก็คือจะไปทำคีโมนี่แหละค่ะ แล้วคือก่อนที่จะไปก็สังเกตเห็นแล้วแหละว่ามันซึมๆ แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเนาะ ก็พาไป แล้วพอไปถึงคลินิก หมอกำลังวัดเขาเรียกอะไรนะ วัดอุณหภูมิร่างกายใช่ไหมคะ วัดอุณหภูมิร่างกายอยู่ นางแดงมันอ้วก <laughs> มันอ้วกใส่หมอ แล้วทีนี้ ผลที่วัดไข้อะคือนางแดงอะมีไข้นะคะ มีไข้ แล้วก็อ้วกกันแบบมีกลิ่นค่อนข้างเขาเรียกอะไรนะ กลิ่นค่อนข้างคาวอะ หมอเขาเลยว่านางแดงมันมีไข้เขากลัวจะเป็นเกี่ยวกับอะไรแล้วนะโรค ลำไส้อักเสบ หมอก็กลัวเรื่องนี้ แกก็เลย ให้ยงให้ยากลับมากินก่อน แบบให้นางแดงมันหายดีก่อน แล้วก็ค่อยพากลับไปทำคีโม ก็ 2 วัน ที่แม่เฝ้าสังเกตอาการนางแดงอยู่นะคะ ก็ ยังไม่กินอาหาร แต่ว่า กินน้ำนั่นกิน แต่อาหารนั้นยังไม่กิน แม่ก็เลยฝากให้หลวงพ่อที่แถวนั้นแหละ ช่วยดูมันหน่อยว่า กลัวมันจะเที่ยวเป็นอะไรไปนั่นพูดง่ายๆเนาะ ว่าถ้าเกิดมีอะไรที่แปลกๆผิดปกติหลวงพ่อก็รบกวนช่วยโทรมาบอกโยมทีนะ โยมจะได้รีบไปพามันมา หาหมออะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอ้อยจะเอามาไว้ที่บ้านก็ไม่ได้ไง ถ้ามันไม่สบายแบบนั้นอะ อ้อยก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นลำไส้อักเสบขึ้นมาจริงๆมันก็จะติดต่อใช่ไหมล่ะคะ อ้อยก็ไม่สามารถเอามาดูแลที่บ้านได้แต่ว่าให้อยู่ที่วัดแทน ก็ ไปหาทุกวันแล้วค่ะ ไปเช้าไปเย็น ไปป้อนยา ก็ ยังทรงๆตัวอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ทรุดที ยังทรงตัวอยู่ ยังกินน้ำได้ แต่ว่าอาหารนั้นไม่กิน อ้อยก็เลยใช้วิธีการไปซื้ออาหารเปียกที่มันเป็นอยู่ในน้ำซุปอะค่ะ อ้อยก็เทในส่วนน้ำซุปอะให้ มันก็เลียๆแหละค่ะ แต่ยังไม่กินเนื้ออาหารที อ้อยก็วุ่นชุลมุน หลายเรื่อง เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับนางแดงแม่ค่อยอัปเดตให้ทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งนะคะ